いつか君が瞳に灯す愛の光が時を超えて滅び急ぐ世界の夢を確かに一つ壊すだろう。
สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกม Date A Live Spirit Pledge สำหรับมือใหม่นะคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วก็ลองกดไปกันเลย อันนี้พอเปิดเกมมาก็จะเป็นการเล่าเรื่องเหมือนย้อนความทรงจำอะไรสักอย่างของพระเอก อันนี้จะเป็นบทเกริ่นนำเกมก่อนที่จะเริ่มเข้าเนื้อหาตัวเกมแบบเต็มตัว ตรงนี้ก็จะเป็นตอนเริ่มเรื่องของเนื้อหาของเกม
それはもちろん
มันเหมือนกับที่เราดูในอนิเมะตอนที่1
早めに殺した。私を殺しに来たんだろう。そこにいる少年、速やかに引いて。忌々しいやつだ。
พอพวกนี้สู้กันเสร็จแล้วเกมก็จะพาเราเล่น แนะนำวิธีการเล่นว่าเล่นยังไงก็กดตามเกมบอกไปเลย ตามที่เกมมันทำไอสัญลักษณ์วงๆไว้
サンダルポン。
นี่คือเราสู้เสร็จผ่านด่านแล้วนะถึงจะขึ้นหน้านี้ ก็กดไปหน้าต่อไป ตรงขีดๆที่เห็นมันขึ้นไปเมื่อกี้คือมันอัพเวลให้เราด้วยตอนลงด่านในเกมอะ พอถึงตรงนี้โคโตริที่เป็นบอทสอนมือใหม่เล่นเกมก็จะคอยแนะนำว่าที่ต่างๆมันควรจะเล่นยังไงแบบให้กดตามที่นางบอกแนะนำให้เรากดอะว่าต้องกดอะไรยังไงบ้าง
お兄ちゃん、お兄ちゃん、起きろ。小鳥はお兄ちゃん大好き。お願い、お兄ちゃん。お兄ちゃん。
ส่วนตรงนี้สำหรับคนที่เพิ่งเล่นเกมใหม่ๆ เราต้องตั้งชื่อภายในเกมก่อนนะว่าจะให้บอทโคโตริหรือคนอื่นที่เล่นเกมเนี้ยเรียกแล้วว่าชื่ออะไรกันบ้าง จะได้เรียกถูก อันนี้ก็จะเป็นช้อยตัวเลือกสำหรับตอบคำถามที่โคโตริถาม จะเลือกอันไหนก็ได้แล้วแต่เลย
あの子の識別名はプリンセス。
แต่ละด่านพอเล่นจบมันก็จะอัพเวลให้ด้วย พออัพเวลปุ๊บมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆ ยิ่งเวลเยอะยิ่งดี ปลดหมดทุกอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เราไปทำเมื่อกี้ พอทำภารกิจเสร็จมันก็จะมีของรางวัลให้ กดรับรางวัลเสร็จปุ๊บก็กดตามที่นางบอกไปเลย นางก็จะแนะนำส่วนต่างๆ วิธีเล่นโซนไหนอันเป็นอะไรยังไงอันเนี้ย
空間神の警報よ。
อันนี้ก็จะปลดล็อกกาชาไปให้เราสุ่ม ไอ้ตู้ตรงเนี้ยกดสุ่มไปเลยยังไงมันก็ได้หนึ่งตัวแน่ๆอะ เกมจะบังคับไว้ว่าตัวแรก
AST
ที่มาให้สุ่มเนี่ยมันจะเป็นโอริกามิเอาไว้ช่วยผ่านด่าน
飛び市A0613。
พอได้เพื่อนใหม่มาปุ๊บเกมก็จะบังคับไปให้อัพตัวละครเลย เอาไว้ใช้ช่วยตีด่าน เนี่ยตรงเนี้ย
準備はできているぞ。
วิธีอัพตัวละครทำตามที่เกมบอกเลย อันนี้คือดูแบบแนะนำว่าใส่อะไรยังไงอะตรงนี้เป็นอัพตัวละครนะ อันนี้ก็จะเป็นบัตร EXP เอาไว้อัพตัวละคร พออัพตัวละครเสร็จปุ๊บเหมือนบอทในเกมใจร้อนอะอยากลองของก็จะพาเราไปตีม่อนในด่าน นี่เกมก็จะแนะนำวิธีกดเพิ่มตัวละครเอาไว้ช่วยตีในด่าน
手加減はしない。また貴様。
私に任せておけ。サンダルポン。
อันนี้ที่ไม่เห็นว่าเราใช้ตัวละครโอริกามิเนี่ยก็เพราะว่า
私の邪魔をする。
ไอตอนที่กำลังกดถ่ายๆอ่ะใช้โทกะตีมันไปหน่อยอ่ะลืมกดสลับตัวก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ วิธีกดสลับตัวละครให้เราจิ้มที่หัวตัวละครเลยแล้วมันก็จะเปลี่ยนตัวละครลงมาสู้
手強いもののようだ。なぜいつも私の邪魔をする。飛び市折り紙。また新しい一日だな。
พอตีด่านเสร็จเกมก็จะปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ อันนี้คือฟังก์ชันที่ไว้ใช้อัพพวกอัพของอัพอะไรตัวละครให้มันเก่งขึ้นอะกดตามที่โคโตริบอกเลย
私の出番だな。サンダルポン。まだ力を出していないという。もう終わりか。
まだ力を出していないという。貴様らともう終わりか。ターゲットの反応が。折り紙。構う。また新しい一日だな。
อันนี้ก็จะปลดล็อกเป็นเซฟิล่าเหมือนพวกอาวุธใส่ตัวละครให้มันตีแรงขึ้นหรือว่าอึดกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยตามที่บอกเนี่ย แต่ว่าต้องใส่ให้ครบทั้ง3ใบนะ มันจะมีเซตของตัวละครแต่ละตัวอยู่ ถ้าใครอยากให้เก่งมากๆแบบเต็ม 100% อ่ะ ต้องไปหาให้ครบ3ใบแล้วมาใส่ ที่เรามาโผล่ตรงเนี้ยคือไอ้ตรงเนี้ยคือที่เดทกับตัวละครอ่ะ อันนี้บอทก็จะพาเรามาหัดเดทกับตัวละคร แนะนำวิธีการเดทมันต้องกดอะไรบ้าง นี่มันก็เป็นแบบเกมจีบสาวนั่นแหละ ถ้าใครเคยเล่นนะ แล้วก็กดตามที่โคโตริบอกไปเลยว่ากดอะไรบ้าง
おお、デートだな。今日はどこへ行くのだ？
ตรงนี้เกมก็จะให้เราทำงานฝีมือไว้เก็บวัตถุดิบเอาไว้สร้างของกินหรือไม่ก็ของใช้ให้พวกตัวละคร ละ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆภายในเกมว่ามัน ฟังก์ชันอะไรใช้ยังไงกันบ้าง
どこに触っているのだ貴様。
เนี่ยแบบจิ้มตรงนี้มันก็จะเพิ่มค่าหัวใจให้กับตัวละครที่ใช้ด้วย
どこに触っているのだ貴様。
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นล็อกอิน7วันสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาเล่น ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เกมแจกให้ยิ่งโคโดริด้วยเนี่ยตัวแบกของมือใหม่เลยถ้าปั้นให้ดีๆนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นล็อกอินประจำวัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้อัญเชิญสำหรับคนที่เล่นใหม่ เนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดไว้ด้วย มีเวลา7วัน ไอ้ตู้เนี่ยถ้าจะสุ่มมาต้องเก็บหัวใจสีชมพูให้ครบ60ลูก เอาไว้สุ่ม แล้วมันก็จะมีการันตีให้เลือกได้เลย4ตัวเนี้ยว่าจะเอาตัวไหน สำหรับตัวที่ปั้นง่ายๆ แล้วก็แบกเก่งด้วยอ่ะ แนะนำเลยตัวเนี้ยคุรุมิ หรือไม่ก็จะโคโตริก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก ภารกิจให้ทำภายใน7วันสำหรับมือใหม่นะ มีของรางวัลแจกเยอะด้วยแหละ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกสายเติม ที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วก็เป็นสายเติมอะถ้าไม่เติมก็ไม่เป็นไร เอ้ย จริงๆไม่ต้องเติมก็ได้นะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวกล่องที่เป็น stamina ที่แจกทุกวัน ในเกมนี้จะแจกตอนเที่ยงคืนกับตอนเช้าประมาณ9โมงหรือ10โมงเนี่ยอะไรจะไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องจดหมายไว้รับของรางวัลที่เกมส่งมาให้ทั้งหมด อันนี้ เป็นที่เพิ่มเพื่อนนะ แต่ว่าต้องถึงเลเวล8ก่อนนะมันถึงจะปลดล็อก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรางวัลโบนัสล็อกอินครบ100วัน ไอหัวใจสีชมพูตรงนี้ถ้าครบ100วันนะก็จะได้รับตรงนี้ทันทีเลย เอาไปสุ่มกาชาได้ด้วยนะอันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่ที่ ไปเจอฉาก CG เมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ไอที่เข้าไปดูพวกตัวละครต่างๆอ่ะ กดมาตรงนี้เลย
私。
ไอตัวที่ล็อกอยู่นี่คือเรายังสุ่มไม่ได้นะไม่มี
後ろに我の質問。我、後ろ。
ไอตัวละครพวกระดับ
では始めましょうか。
S ลงมาเนี่ยที่จริงมันไม่จำเป็นต้องสุ่มหาก็ได้นะ ถ้าใครดวงไม่ดีแบบสุดๆอะ ไปหาไอหินนี่เอาก็ได้ ถ้ามีครบตามที่ ตรงเนี้ยมันก็จะปลดล็อกแล้วก็ได้ตัวนี้มาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกิวอะแต่ว่าเลเวลยังไม่ถึงนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกาชา เนี่ยที่ใช้สุ่มเนี่ยมันจะใช้หัวใจสีชมพูนะสำหรับไอตัวที่ S ลงมา ถ้าเป็น SS จะต้องใช้หัวใจสีเหลือง อันเนี้ยสำคัญมากเลยต้องเก็บให้เยอะกว่าหัวใจสีชมพูอีก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับมือใหม่ที่อธิบายไปเมื่อกี้อ่ะ ต้องหาไออันเนี้ยไอสีชมพูอันเนี้ย60ลูกมาสุ่มในเวลาที่มันกำหนดด้วยนะ ไม่งั้นตู้จะหายไปแล้วก็การันตีก็หายด้วย ส่วนอันนี้มันตู้ตัวแบบเนี้ยมันก็จะวนสุ่มๆเอ้ยวนมาเรื่อยๆอ่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นปานตัวละครเซฟิล่าตัวละครใส่ไว้ยิ่งถ้าใส่ครบ3อันอะตัวละครจะเก่งขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วย ส่วนคันนี้ก็จะเป็นคะแนนมิตรภาพเอาไว้สุ่มไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะได้ตามข้างบนนี้เลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเอาไว้ซื้อของต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดคอสตูมตัวละคร ไอ้แบบเนี้ยต้องเสียตังค์ซื้อ ส่วนอันนี้ก็จะไปเล่นในด่านสักด่านหนึ่งอะมันจะมีแจกไอ้ใบสีเหลืองๆอันเนี้ยเอาไว้ซื้อชุดได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกของขวัญที่ซื้อเอาไว้ให้ตัวละครไว้เพิ่มค่าหัวใจตอนเดทอะพอเดทแล้วมันก็จะได้ของที่ระลึกเอาไว้ใส่ตัวละครให้มันตีแรงขึ้นอีก นี่ก็มารับรางวัลภารกิจพอเลเวลเพิ่มขึ้นมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีก เนี่ยแบบตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยพยายาม add เพื่อนหาเพื่อนที่ BP เยอะๆแรงๆเอาไว้ช่วยตีตามด่าน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรหัสเชิญแล้วต้องไปขอคนที่เลเวล 41 ขึ้นไปแล้วเอามาใส่ตรงเนี้ย นี่คือแบบว่าเรากรอกรหัสเชิญไปแล้วอะเราต้องเล่นให้เลเวลถึงด้วยนะ รับได้จนถึงเลเวล 40 ไอ้ตรงนี้ก็จะ add เพื่อน ที่จริงถ้าไม่อยาก add จากตรงเนี้ยไม่ต้อง add ตรงนี้ก็ได้ ไปหา add ไอ้ตรงอันนี้แทน เนี่ยเพื่อนพวกเนี้ย add ไว้เยอะๆยิ่งดี BP ดีๆแรงๆอ่ะเอาไว้ช่วยตีตามด่านสบายสุดๆ แต่ก็ต้องอยู่ที่เขาด้วยนะว่าจะรับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่า เนี่ยลอง add ไปแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นอันดับถ้วยรางวัลของ คนในเซิร์ฟแหละ มันมีหลายอันดับเลย ตรงนี้ยังไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้ เอาไว้ดูผ่านๆไว้ add เพื่อน ไอภารกิจประจำวันตรงนี้พยายามทำให้ครบทุกวัน เพราะมันจะมีเพชรแจกด้วย เนี่ย ตรงเนี้ย ต้องตีให้ครบ อันนี้ก็จะเป็นที่หาเพชรดีๆเลยอะตรงเนี้ย แต่ว่าเวลต้องถึงเวล15ก่อนนะ เนี่ยด่านพวกเนี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน มีเพชรแจกเยอะมาก แต่เวลต้องถึงก่อนนะ ไอ้ด่านประจำวันนี่ก็มีเพชรแจกเหมือนกัน เนี่ยมันมีอยู่3ระดับ แต่เวลไม่ถึงอะมันปลดแค่ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็คือไอ้กระเป๋าเก็บของต่างๆ ไอ้พวกไอเทมต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้หมดเลย เนี่ย ถ้าหาอะไรไม่เจอก็ต้องมาเปิดไอ้ตรงเนี้ยดูว่ามีอะไรมั่ง
準備はできているぞ。
แต่ละตัวมันจะมีบอกไว้เลยว่าตัวอะไรต้องใส่ใบไหนบ้าง
準備はできているぞ。
แบบเนี้ย จะใส่ตามเซตที่แนะนำก็ได้นะ หรือไม่ใส่ตามนี้ก็ได้แล้วแต่คนชอบ ตัวละครถ้าอยากให้เก่งๆอ่ะต้องอัพเวลให้เยอะๆ แล้วก็ หาไอ้เซฟิล่าอันเนี้ย พวก4ดาวที่มันมากับตัวละครอ่ะมาใส่ให้ครบ แล้วก็ไอ้เทวทูตตรงเนี้ยต้องทะลุให้ได้5ดาว ไอ้ skill ตรงนี้จะปลดล็อก แล้วก็มีความสามารถพิเศษเก่งขึ้นด้วยแหละ แล้วก็มี skill เยอะแยะเพิ่มขึ้นด้วย แต่อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะ เนี่ย เลือกใส่ได้ตามใจเลย อยากจะให้มัน combo อะไรยังไงก็ได้ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกนะ ใส่แล้วเพิ่ม BP ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิม แต่เวลมันต้องถึง25ก่อนอะ อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะเป็นพวก rune อัญมณี ใส่แล้วมันจะได้ skill ก็ได้ buff อะไรอีกด้วย ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น skin ตัวละคร จะใส่ชุดไหนก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ใส่ไอ้ที่มันมีแต่แรกก็ได้ มันไม่ได้เพิ่มให้เก่งขึ้นเท่าไหร่หรอก มันแล้วแต่คนชอบสะสมอะ ไอของไอที่สำคัญที่จะอยากจะเล่นเกมนี้แล้วก็อยากได้ตัวเก่งๆอะสำหรับฝ่ายฟรีต้องเก็บเพชรตรงเนี้ยให้ได้เยอะๆเลย ดองไว้ประมาณแบบแลกไอหัวใจสีเหลืองๆแบบเมื่อกี้ถ้าอยากได้แบบ ไอตัว SS พวกเนี้ยแล้วก็ได้อยากได้จนเวลตันไปเลยอะ
準備は私のステータスを見たいの？
ต้องเก็บไว้สักประมาณ
わかった。はい。
600ลูกอะนะ
今のバイタリティはいくつだろうね。
อันนี้สำหรับคนที่ดวงไม่ดีอะแต่ถ้าสำหรับคนที่ดวงดีอะนะต้องสุ่มให้ได้ตัวแบบเนี้ยตัวซ้ำกันอะประมาณ6ตัว เนี่ย
最近
ไอตัวที่แนะนำสำหรับฝ่ายฟรีคนเก็บเพชรไว้เลยอะ
頑張って自信を出せ。出撃は
ตัวนี้เลย
我が剣と銃が指し示すは勝利の行方なり。
เก่ง ตีได้หมดทั้งบอสทั้งลูกกระจอก
準備が
แล้วก็ตัวเนี้ยตีบอสแรงกว่าตัวเมื่อกี้อีก
最近頑張って自信を出せるようになりました。
เก็บดองไว้ให้เยอะจนรอจนเว้นมันมาแล้วค่อยสุ่ม แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็รอเอาการันตีอะ มีตัวอย่างเดียวไม่พอนะต้องสุ่มไอ้3ใบนี้ด้วย ต้องเก็บให้ครบ เอาแค่ตัว SS อะต้องเก็บมาให้ได้หัวใจสักประมาณ100ลูก ถ้างบไม่พอแล้วได้แค่ SS อะเอาไอ้
出撃は
ตัวนี้ก็ได้
我が剣と銃が指し示すは
มาเล่น SS ก็เก่งแล้วอะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีงบอะไรเท่าไหร่อะ
勝利の行方なり。
หรือตัวนี้ก็ได้
準備が
最近
準備ができ、
出撃は
我が
思っていた。私の時はだ。
とても
正義は
私は今こそ安心。
私も。
みんなに比べると
หรือตัวนี้ก็ได้ SS ก็เก่งอยู่แต่ว่ามันเป็นสายพวกสายเวทอะ
私はまだまだ。
skill โจมตีหมู่ แต่มันจะเปราะหน่อยนะ ต้องระวัง สำหรับคนที่สุ่มๆไปแล้วหาไม่เจอว่ามันมีการันตีตรงไหนมากดตรงนี้เลย เนี่ยที่กล่องอยู่เนี่ย ถ้าสุ่มจนครบ100ลูกเมื่อไหร่มัน จะมีขีดเต็มขึ้นมาตรงเนี้ยสีชมพูเต็มเลยอะ แล้วก็กดที่กล่องของขวัญเนี่ยมันก็จะได้ตัวด้วย อันนี้คือการันตีนะ การันตีหัวใจเหลือง100ลูก ถ้าอยากได้จนเวลตันนะมันจะขึ้นเป็นตัวหนังสือจาก SS มัน นั่นแหละ จะขึ้นเป็น EX อะ ต้องสุ่มไอ้ตรงเนี้ย100ลูกอะ6ครั้ง ถ้าอยากสุ่มจนตันนะ เนี่ยไอฉายาตรงเนี้ยมันก็มีผลกับ BP แรงๆด้วย ฉายาแบบ อันดีๆอะ ยิ่งดีไอพลังโจมตีพลังฟื้นฟูยิ่งดียิ่งแรงด้วย ฉายาก็มีผลด้วยนะเนี่ย เนี่ยพวกนี้ต้องหามาไว้สักอัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการไอที่ตั้งตัวเกมของเราว่าตั้งไว้ช่วยเพื่อน ส่วนอันนี้ก็เอาไว้สะสมเฉยๆ ส่วนไอ้ที่แลกกล่องของขวัญตรงเนี้ยต้องรอโพสต์จากบัญชีทางการของเกมประกาศว่ามันรหัสอะไรเอามาใส่ตรงเนี้ยมันก็จะได้ของขวัญ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางติดต่อกับเกมโดยตรงเลย เกี่ยวกับบัญชีทางการนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นห้องแชท เนี่ย ส่วนตรงนี้เอาไว้ดูพวกลงดันเจี้ยนนะแต่มือใหม่ตรงนี้ยังไม่ปลดล็อกนะ ต้องไปฟาร์มเวลให้ถึงก่อน คลิปการสอนเล่นเกมขอจบการแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ กดกันเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ